คุณคิดว่าเมื่อความเจ็บปวดและความสูญเสียพาเราหมดหวัง เราจะยอมแพ้ได้ไหม พบกับการเดินทางที่ไม่เคยมีใครคาดคิดเรื่องราวของครอบครัวที่พังทลายและการกลับมาของความหวังที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลอย่าพลาด เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกก้าวของพวกเขา ในวันที่แดดร้อนจัดราวกับจะเผาโลกลงไปในกองไฟ ฉันเดินเข้าไปในบ้านของคู่หมั้นลูกชาย เพื่อพบกับความจริงที่คาดไม่ถึง บ้านที่เคยดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ทุกสิ่งที่เคยสมบูรณ์แบบดูเหมือนจะหายไปในชั่วข้ามคืน ในมุมหนึ่งของบ้านมีเสียงจิ๊บจ้อยของนกที่บินผ่านหน้าต่างเปิด ผนังที่เคยขาวสะอาดตอนนี้หมองคล้ำเหมือนถูกทิ้งร้างไปนาน ฉันเดินไปตามทางเดินที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ แต่ตอนนี้กลับเงียบและหนาวเย็น เสียงเท้าของฉันก้องกังวานในบ้านที่เงียบสงัด เมื่อฉันมาถึงห้องนั่งเล่นฉันเห็นภาพที่ไม่คาดคิด พ่อของคู่หมั้นลูกชาย ฉันนั่งอยู่บนพื้นอย่างไร้ชีวิตชีวาสวมเสื้อผ้าขาดขาด เขานั่งอยู่ท่ามกลางเศษขยะและกลิ่นเหม็นๆที่ลอยขึ้นมาจากมุมห้อง ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พ่อที่เคยเป็นชายที่แข็งแกร่งเป็นหัวหน้าครอบครัวกลายเป็นเพียงชายขอทาน เขาเงยหน้าขึ้นมาและมองฉันด้วยตาเศร้าๆ นี่คือสิ่งที่เหลือจากการที่ลูกชายเลือกที่จะหลบหนี พ่อพูดเบาๆ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันบีบรัด ทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ ทำไมบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นที่ซ่อนของความเศร้า ฉันพยายามจะพูดอะไรออกไป แต่คำพูดมันติดค้างอยู่ในคอ ในขณะที่สายตาของพ่อจ้องมาที่ฉันด้วยความหวังเล็กน้อย ทุกอย่างในห้องนี้เหมือนกำลังจะพังทลายลงมา และความจริงที่ฉันเพิ่งค้นพบจะไม่มีทางหลุดออกจากความคิดของฉันไปได้ โลกของฉันเริ่มแตกสลายทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหมุนไปอย่างช้าๆเหมือนเวลาหยุดเดิน หัวใจของฉันยังคงเต้นรุนแรงขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงหน้าพ่อของคู่หมั้นลูกชาย ความรู้สึกสับสนและเจ็บปวดครอบงำจิตใจฉันอย่างท่วมท้น พ่อทำไม เสียงของฉันสั่นเครือ พ่อเหลือบมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าที่ยากจะอ่านออก เขาหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้าก่อนจะค่อยๆพูดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อลูกชายของฉันเลือกที่จะทิ้งเราไปเขาก็ไม่ได้แค่ทิ้งตัวเอง เขาทิ้งทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา คำพูดของพ่อแหลมคมและหนักหน่วง มันทำให้ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญ ความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเห็นหรือได้ยิน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงซากแห่งความทรงจำ ฉันมองไปรอบๆห้องอีกครั้ง รอยขีดข่วนบนผนังและพื้นไม้ที่ซีดจาง สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบและความเศร้าโศก พ่อเคยเป็นชายที่มีอำนาจและเคารพในครอบครัว ตอนนี้เขากลายเป็นเพียงชายชราคนหนึ่งที่ถูกโลกทอดทิ้ง ฉันก้าวไปข้างหน้ารู้สึกถึงความร้อนจากเท้าของตัวเองสัมผัสกับพื้นไม้เย็นๆ พ่อฉันไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง เสียงของฉันยังคงสั่นเทา พ่อหันมามองฉันอีกครั้ง เขาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าก่อนจะเดินไปที่โต๊ะเล็กๆที่ตั้งอยู่มุมห้อง บนโต๊ะมีเอกสารหลายแผ่นและรูปถ่ายเก่าๆที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีต พ่อหยิบรูปถ่ายขึ้นมาและยิ้มอย่างขมขื่น นี่คือครอบครัวของฉันก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย สายตาของพ่อเต็มไปด้วยความหวังและความเสียใจที่ยังไม่เคยหายไป ฉันมองไปที่รูปถ่ายเหล่านั้น มันคือภาพของครอบครัวที่เคยสมบูรณ์แบบ ในภาพนั้นพ่อยิ้มอย่างมีความสุขกับแม่และลูกชาย แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับแตกสลายไป เขาทิ้งไปทั้งหมด พ่อพูดเบาๆอีกครั้ง เสียงของพ่อเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ แต่มันก็ทำให้ฉันรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของความเสียสละที่เขาต้องเผชิญ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างโหดร้ายเกินไป ทุกอย่างที่พ่อทำเพื่อครอบครัวกลับถูกมองข้ามโดยลูกชายของเขาเอง และในที่สุดความจริงก็ปรากฏขึ้น ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อมั่นกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่ซ่อนไว้ใต้ผิวหน้า ฉันยังคงยืนอยู่ที่นั้นขณะทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่าเลือน ความเงียบที่ล้อมรอบตัวฉันทำให้หัวใจของฉันเจ็บปวดยิ่งขึ้น ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไรดี ในขณะที่ความจริงยังคงคลุมเครืออยู่ในจิตใจของฉัน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ชีวิตในบ้านนี้ไม่เหมือนที่เคยเป็นอีกต่อไปความเงียบในห้องนั้นยังคงอยู่ราวกับเวลาได้หยุดหมุนไป ฉันยืนอยู่ที่นั้นหัวใจหนักอึ้งเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทำไมพ่อถึงต้องทนทุกข์ขนาดนี้ ทำไมเขาถึงต้องกลายเป็นคนไร้บ้านและไร้ศักดิ์ศรี ฉันยังคงยืนมองภาพนั้นในมือของพ่อ ภาพครอบครัวที่เคยมีความสุขและตอนนี้กลับกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด พ่อชะงักไปสักครู่ก่อนจะพูดต่อ ทุกสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้แค่ทิ้งพ่อแม่ของเขา เขาทิ้งความเชื่อและความฝันของเรา เสียงของพ่อแผ่วเบาเหมือนเสียงลมพัดผ่านห้องที่แห้งแล้ง มันทำให้ฉันรู้สึกถึงความสูญเสียที่ลึกซึ้งในจิตใจของเขา และในขณะนั้นเองฉันรู้สึกได้ถึงความเงียบที่คลุมคลุมรอบตัว ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ไม่มีใครพูดอะไร ทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นภาพที่พร่ามัวและคับแคบ มันเหมือนกับว่าฉันไม่สามารถหาทางออกจากความรู้สึกนี้ได้ ความทุกข์ของพ่อมันลึกซึ้งและคมดุจมีดที่ปักลงไปในหัวใจ เขาเคยเป็นชายผู้แข็งแกร่งตอนนี้กลับกลายเป็นเงาของคนที่เคยอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิต ฉันเดินไปใกล้ๆและนั่งลงข้างๆเขา มือของฉันแตะที่ไหล่ของพ่ออย่างอ่อนโยน พ่อฉันไม่รู้จะทำยังไงแต่ฉันจะอยู่ข้างๆพ่อเสมอ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง พ่อหันมามองฉันอีกครั้งด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า มันไม่มีอะไรที่จะย้อนกลับได้แล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ในคำพูดนั้นฉันสามารถรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่เขาแบกรับ ความรู้สึกที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในชีวิตนี้กลับกลายเป็นการเสียเวลา พ่อทิ้งมือของเขาไว้บนตักอย่างหมดแรง เขาก้มลงมองมือของตัวเองและพึมพำเบาๆ ชีวิตมันช่างไร้ความหมาย เมื่อคุณถูกทิ้งจากทุกสิ่งที่เคยรัก คำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า มันเหมือนกับว่าพ่อกำลังบอกให้ฉันรู้ว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม และความจริงที่ฉันเพิ่งค้นพบกำลังเปิดเผยด้านมืดของชีวิตที่ฉันไม่เคยเห็น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ฉันตระหนักว่า บางครั้งชีวิตก็ไม่สามารถควบคุมได้ บางครั้งคนที่เรารักมากที่สุดกลับทิ้งเราไปโดยไม่หันกลับมา และสิ่งที่เหลืออยู่คือความเจ็บปวดและคำถามที่ไม่มีคำตอบ พ่อมองขึ้นไปที่หน้าต่างอีกครั้ง เขาหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า ฉันไม่เคยอยากให้มันเป็นแบบนี้ เขาพูดเสียงแผ่ว และในช่วงเวลานั้นเองทุกอย่างที่เคยชัดเจนกลับกลายเป็นหมอกควัน ภาพที่ฉันเคยมีเกี่ยวกับครอบครัวนี้กลาย เป็นภาพลวงตาที่บิดเบี้ยวไป ฉันยังคงนั่งอยู่ข้างๆพ่อความเงียบยังคงปกคลุมเรา เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงท่ามกลางความมืดและความลึกลับที่โอบล้อมเรา ทุกคำพูดที่พ่อพูดออกมาเหมือนมีคมมีดที่บาดลึกเข้าไปในหัวใจของฉัน และในที่สุดความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้ในใจของพ่อก็กระจายออกมา มันคือความจริงที่ฉันไม่สามารถหลบหนีได้ มันคือความจริงที่ทำให้ทุกสิ่งที่เรารู้จักต้องแตกสลาย โลกของฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความมืดภายในห้องเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับความรู้สึกในใจของฉันที่เริ่มหนักหน่วงขึ้นทุกขณะ ฉันมองพ่อที่ยังคงนั่งอยู่ข้างๆฉันน้ำตาเริ่มคลอเบ้าในดวงตาของเขาแต่เขากลับไม่แสดงออกมา พ่อ เสียงของฉันแทบไม่สามารถหลุดออกมาได้ คำพูดติดขัดในลำคอมันยากเกินไปที่จะบอกสิ่งที่ฉันรู้สึก พ่อหันมามองฉันอีกครั้งดวงตาของเขาฉายแววของความเหนื่อยล้า ลูกไม่เข้าใจหรอกความเจ็บปวดที่ฉันต้องแบกรับมันหนักเกินไปพ่อพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและเศร้า ฉันนั่งอยู่ข้างๆเขาความรู้สึกของฉันมันเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ทำไมลูกชายถึงทิ้งเขาไปทำไมพ่อถึงต้องเผชิญหน้ากับโลกในแบบนี้ เสียงพ่อที่เคยดังและมั่นคงตอนนี้กลับอ่อนแอและสั่นคลอน ทุกครั้งที่ฉันพยายามสร้างความหวังมันกลับพังทลายพ่อพูดต่อไป น้ำเสียงเขาเหมือนคนที่กำลังท้อแท้จากการต่อสู้ที่ไม่เคยชนะ ฉันรับรู้ถึงความเจ็บปวดของพ่อที่ทับถมจนยากที่จะระบายออกมา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนี้กลายเป็นรอยแผลที่ลึกลงไปในใจของเรา ในขณะที่ฉันยังคงนั่งอยู่ข้างพ่อความรู้สึกเศร้าและสับสนยังคงไม่หายไป ทุกๆความทรงจำที่เคยสดใสตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เจ็บปวด บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ที่เหงาและร้าง พ่อเราต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันพยายามพูดให้เสียงของตัวเองมั่นคง พ่อเงียบไปครู่หนึ่ง เขาหันไปมองหน้าต่างที่เปิดอ้า มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกการแก้ไขสิ่งที่พังทลายไปแล้ว พ่อพูดเสียงเบา แต่ในดวงตาของเขาฉันเห็นบางสิ่ง ความหวังเล็กๆที่ยังหลงเหลืออยู่ ฉันอยากให้ลูกเข้าใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับการเสียใจหรือต่อสู้กับอะไร พ่อพูดต่อ มันเกี่ยวกับการยอมรับ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และทำให้มันดีขึ้นในทางที่เราเลือก คำพูดของพ่อทำให้ฉันหยุดคิด ในช่วงเวลานั้นฉันเริ่มเข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสาร บางครั้งชีวิตไม่ใช่การเอาชนะสิ่งต่างๆ แต่คือการยอมรับและยืนหยัดในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ฉันหันไปมองพ่ออีกครั้ง ท่าทางเขายังดูเหนื่อยล้า แต่มีบางสิ่งที่สะท้อนอยู่ในสายตาของเขา มันคือการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย พ่อยิ้มให้กับฉันเล็กน้อยรอยยิ้มที่มีความเศร้าแฝงอยู่ บางทีการกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป เขาพูดเบาๆ เสียงของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความหวังที่หลงเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย แต่สำหรับฉันมันเป็นความจริงที่ยากจะยอมรับ ชีวิตของพ่อและของฉันตอนนี้กำลังพยายามหาทางกลับไปสู่ความสงบที่เราหายไป เราทั้งคู่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ง่าย แต่ความหวังเล็กๆที่พ่อมอบให้ มันเป็นแสงสว่างที่อาจจะพาเราไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น หากเรายังยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ ฉันรู้ว่าเรายังคงมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ และในที่สุดความเจ็บปวดที่เรารู้จักในวันนี้อาจกลายเป็นบทเรียนที่จะทำให้เรากลับมายืนอยู่บนทางเดินที่ถูกต้อง ในขณะที่เวลายังคงเดินต่อไป ฉันเลือกที่จะไม่ทิ้งพ่อไป และเราเดินไปข้างหน้า แม้จะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเรานั่งอยู่ในความเงียบงันของห้องนั้นอีกครั้ง ในขณะที่ทุกสิ่งรอบตัวยังคงเงียบสงัดไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงลมหายใจของเรา ฉันยังคงจับมือของพ่อไว้ใจของฉันเต็มไปด้วยความหวังที่จางหาย แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความกังวล เพราะแม้คำพูดของพ่อจะให้กำลังใจ แต่โลกภายนอกยังคงเต็มไปด้วยการตัดสินและความกดดันที่ไม่มีที่สิ้นสุด พ่อหันมามองฉันอีกครั้งด้วยสายตาที่อ่อนล้า แต่ในนั้นก็ยังคงมีแสงของความหวัง ลูกการเดินไปข้างหน้ามันไม่ง่ายเลย พ่อพูดเบาๆ เสียงของเขาคล้ายกับการปลอบใจตัวเองมากกว่าเป็นคำพูดเพื่อให้กำลังใจฉัน ฉันพยักหน้าเบาๆ และค่อยๆหลับตาลง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเราจะต้องหาทางไปด้วยกัน แม้ว่าบางครั้งเส้นทางนั้นจะมืดมิดและไม่แน่นอน แต่การเดินไปข้างหน้าคือสิ่งที่เราเลือกได้ และความจริงหนึ่งที่ฉันรู้ก็คือเราจะไม่อยู่คนเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันเสมอ พ่อที่เคยเป็นทั้งแหล่งพึ่งพาและที่พึ่งพิงตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ต้องการการช่วยเหลือจากฉัน และฉันเองก็รู้ว่าฉันไม่สามารถทอดทิ้งเขาได้ ในช่วงเวลานั้นความคิดของฉันเริ่มผุดขึ้นมาหนึ่งคำถามที่หนักหน่วง แล้วลูกชายของพ่อเขาจะกลับมาหรือไม่ ฉันถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คำถามนี้เหมือนจะสะกิดบางสิ่งในใจของพ่อ เขาหลับตาลงและถอนหายใจยาว บางครั้งคนเราก็เลือกทางของตัวเอง พ่อพูดเบาๆ แต่บางทีพวกเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาทิ้งไป ความเงียบในห้องนั้นกลับมาอีกครั้งเมื่อเสียงพ่อค่อยๆจางหายไป ฉันเริ่มเข้าใจว่าพ่อไม่ได้ต้องการให้ลูกชายกลับมาเพื่อแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเพียงต้องการให้ทุกคนยอมรับในความเป็นจริงและเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวด ลูก ฉันไม่ต้องการให้ลูกเสียเวลาไปกับความหวังที่เป็นไปไม่ได้ พ่อพูดอีกครั้ง ฉันแค่หวังว่าลูกจะได้เรียนรู้สิ่งที่ฉันไม่สามารถสอนลูกได้ น้ำเสียงของพ่อเริ่มแหบพร่าด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ฉันนั่งนิ่งๆฟังคำพูดของเขาและรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกสะสมอยู่ในใจของพ่อ สิ่งที่พ่อพูดทำให้ฉันเริ่มมองเห็นสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ ชีวิตไม่ใช่แค่การคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิด แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เรามีและการทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราสามารถทำได้ และในช่วงเวลานั้นฉันตัดสินใจแล้วว่าจะยืนอยู่ข้างพ่อ จะไม่ปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับโลกที่แสนโหดร้ายนี้คนเดียว พ่อฉันจะอยู่กับพ่อ ฉันพูดด้วยความมั่นใจ คำพูดนี้เหมือนจะปลุกพ่อให้ตื่นจากความคิดที่ยากจะหลีกหนี พ่อหันมามองฉันและยิ้มให้ รอยยิ้มนั้นถึงแม้จะมีร่องรอยของความเศร้า แต่ก็แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ขอบใจลูก ขอบใจที่เข้าใจ พ่อพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง และในขณะนั้นเองฉันรู้สึกว่าความเงียบที่ครอบคลุมห้องนั้นเริ่มจางหายไป มันถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นของการยอมรับและการอยู่เคียงข้างกัน เราอาจไม่สามารถแก้ไขทุกสิ่งที่ผิดพลาดไปได้ แต่เราสามารถสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้ และบางทีการเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ การเดินไปข้างหน้าอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกสิ่งกลับคืนมาเหมือนเดิม แต่การก้าวไปข้างหน้าในทางที่ถูกต้องมันสามารถทำให้เราค้นพบความหมายใหม่ในชีวิตได้ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับกัน และการที่จะยืนอยู่เคียงข้างกันในความยากลำบากคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาผ่านไปช้าๆเช่นเดียวกับความรู้สึกที่ฝังอยู่ในใจของฉันทุกอย่างรอบตัวดูมันจะยังคงติดอยู่ในช่วงเวลาที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าไม่มีทางเลือกอื่น พ่อเริ่มลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างช้าๆ ฉันยืนขึ้นตามและยืนนิ่งๆข้างๆเขา ในขณะที่เขาพยายามยืดตัวตรงและก้าวไปข้างหน้า ฉันสามารถรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในทุกๆก้าว ร่างกายของพ่อเริ่มอ่อนล้า แต่มันก็ยังแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ลูก พ่อเริ่มพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน บางครั้งชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางที่ยาวนานเราต้องเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อไป เขาหยุดเดินและมองไปข้างหน้า มันอาจจะไม่ง่าย และมันอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่เราต้องเลือกที่จะยืนหยัด พ่อพูดจบก็หันมายิ้มให้ฉันอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังแม้จะมีร่องรอยของความเหนื่อยล้า ในขณะที่ฉันมองหน้าพ่อฉันเริ่มเข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะบอก ชีวิตไม่ใช่การหนีจากความเจ็บปวดหรือปัญหาแต่เป็นการเผชิญหน้ากับมันและหาทางออกให้ได้ เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้แต่เราสามารถเลือกที่จะดำเนินชีวิตด้วยความหวังและความมุ่งมั่น พ่อหันไปมองที่ประตูหน้าบ้านก่อนจะพยักหน้าให้กับตัวเองเหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการมีชีวิตที่ดีในแบบของเราเองพ่อพูดด้วยความมุ่งมั่น เขาเริ่มเดินไปข้างหน้าอีกครั้งคราวนี้ฉันไม่ลังเลที่จะตามเขาไป ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราจะไปด้วยกัน ทั้งๆที่เราทั้งคู่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะนำไปสู่ที่ไหนแต่เราต่างก็รู้ว่าเราต้องเดินไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของเราเดินเคียงกันดังไปในความเงียบแต่ในนั้นก็แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งที่เกิดจากการสนับสนุนซึ่งกันและกัน พ่อเราจะทำให้ดีที่สุดฉันพูดออกไป พ่อหันมายิ้มให้และพยักหน้าเบาๆใช่ลูกทำให้ดีที่สุดพ่อพูด เรายังคงเดินไปข้างหน้าแม้จะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ในความรู้สึกของฉันทุกก้าวที่เราเดินร่วมกันนั้นเต็มไปด้วยความหวังและความรักที่เราไม่ได้พูดออกมา และในขณะที่เราเดินไปข้างหน้าโลกภายนอกก็ยังคงหมุนไป แต่ในใจของเราความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเดินทางร่วมกันนั้นมันมีค่ามากกว่าสิ่งใด แม้การเดินทางจะยาวนานและยากลำบากแต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้เดินคนเดียว เรามีกันและกันเพื่อช่วยพยุงและเดินต่อไป ความเจ็บปวดในอดีตอาจจะยังคงตามหลอกหลอนแต่ในที่สุดการเดินทางของเราก็จะนำเราไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนีความยากลำบาก แต่จากการเผชิญหน้ากับมันและยืนหยัดในความเป็นตัวเอง ในที่สุดเราก็จะเข้าใจว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินผ่านมานั้นไม่เคยสูญเปล่าเลยเส้นทางที่เรากำลังเดินไปข้างหน้าเริ่มถูกปกคลุมไปด้วยความมืดของยามเย็นท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีดำสนิทที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันแสงระยิบระยับทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะหยุดชะงักและสงบลง พ่อเดินข้างๆฉันอย่างช้าๆแต่ท่าทางของเขากลับแฝงไปด้วยความมั่นคงและความสงบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกคิดว่า ถ้าพ่อทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ พ่อจะทำไหมพ่อถามเสียงเบาดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ท้องฟ้า คำถามของพ่อทำให้ฉันหยุดคิดไปในทันที มันเป็นคำถามที่ดูเหมือนง่าย แต่ในความจริงแล้วมันเต็มไปด้วยความซับซ้อน ชีวิตเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้เหมือนเมื่อก่อนแม้เราจะอยากกลับไปและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด บางครั้งสิ่งที่เราทำไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้ฉันตอบด้วยเสียงที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ยังคงหมุนวนในใจแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไร พ่อหันมามองฉันอย่างเงียบๆก่อนจะยิ้มให้ฉันอีกครั้ง ใช่ลูกพูดถูกพ่อพูดพร้อมกับพยักหน้าช้าๆเราทุกคนมีทางเลือกในมือและทุกทางที่เราเลือกก็จะนำเราไปสู่จุดหมายที่แตกต่างกันไป เสียงของพ่อค่อยๆสั่นคลอนออกมาแต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ฉันรู้สึกได้ แต่บางที สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเลือกเดินไปข้างหน้า เขาพูดเบาๆแล้วถอนหายใจ ในขณะที่พ่อและฉันเดินไปข้างหน้าผ่านความเงียบสงัดของยามค่ำคืน ฉันได้รู้สึกถึงความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ บางครั้งการเดินไปข้างหน้าไม่ได้หมายถึงการลืมสิ่งที่เคยผ่านมาแต่หมายถึงการยอมรับมันและยืนหยัดต่อไปแม้จะเจออุปสรรคมากมาย เราต่างก็ต้องใช้ชีวิตในทางที่เราเลือกและในที่สุดเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าไม่ทุกสิ่งในชีวิตสามารถแก้ไขได้ แต่เราก็ยังคงมีความสามารถในการเลือกเส้นทางใหม่ พ่อเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและฉันก็เดินตามไปข้างๆเขา เราต่างก็มีเรื่องราวที่ไม่ได้พูดออกมา แต่ในความเงียบของการเดินทางครั้งนี้เราต่างก็รู้สึกถึงความเข้าใจที่ไร้คำพูด ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงจนเหลือเพียงแสงดาวและเสียงของเราทั้งคู่เดินไปในความเงียบสงบ ทุกก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้าเหมือนกับการลบล้างความเจ็บปวดในอดีตและเปิดโอกาสให้ตัวเราได้เริ่มต้นใหม่ เราไม่ได้เดินไปเพื่อหนีจากความเจ็บปวดแต่เพื่อยืนหยัดในสิ่งที่เรามีและใช้มันให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่เราทิ้งไว้เบื้องหลังค่อยๆจางหายไปจากใจและความหวังใหม่เริ่มผุดขึ้น แม้เราจะยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่ความเข้มแข็งในตัวเรากลับกลายเป็นสิ่งที่เราเลือกจะรักษาไว้ ในยามค่ำคืนที่มืดมิดนี้การเดินไปข้างหน้ากลายเป็นการต่อสู้ที่เราทั้งคู่เลือกที่จะทำ มันไม่ง่ายและมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ที่แน่ๆคือการก้าวไปข้างหน้าจะทำให้เราค้นพบตัวตนใหม่ที่เราจะยอมรับและรัก และในที่สุดความทรงจำที่เราเคยทิ้งไว้ในอดีตก็จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง ตอนนี้ฉันและพ่อไม่ได้เดินไปคนเดียวแล้วเราเดินไปด้วยกัน ทุกๆก้าวที่เราเดินไปเรารู้ว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่และไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ เราจะทำให้ดีที่สุดพ่อพูดเบาๆเสียงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง และในขณะที่เรายังคงเดินต่อไปความรู้สึกของเราเริ่มผสมผสานกันกลายเป็นพลังที่ทำให้เรากล้าหาญต่อสิ่งที่อยู่ข้างหน้า บางทีการเดินทางของเราอาจจะยาวนานแต่เราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนเพราะเราเชื่อว่าในที่สุดความพยายามของเราจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น และมันจะคุ้มค่ากับทุกก้าวที่เราเดินก้าวแรกของการเดินในเส้นทางที่เราไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนเริ่มต้นด้วยการทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและการเปิดใจให้กับอนาคตที่ไม่แน่นอน พ่อและฉันเดินต่อไปในความมืดของค่ำคืนทุกอย่างรอบตัวค่อยๆเปลี่ยนจากความมืดเป็นความเงียบสงัดมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องมาอย่างอ่อนโยนทำให้ทุกสิ่งดูเหมือนจะนิ่งเงียบ ในขณะที่เราเดินไปฉันก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มันเหมือนกับว่าทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าเรากำลังทิ้งบางสิ่งที่หนักอึ้งออกไปจากใจ และในขณะเดียวกันก็รับสิ่งใหม่เข้ามาความหวังที่ซ่อนไว้ในความมืดมิด พ่อเดินข้างๆฉันอย่างเงียบๆเขาดูสงบและมีความมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าภายในใจของเขาจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสียแต่ฉันก็เห็นความพยายามที่จะยืนหยัดต่อไป ลูกคิดว่าเราจะเจอกับอะไรในวันพรุ่งนี้ พ่อถามอย่างไม่คาดหวังคำตอบ คำถามนั้นทำให้ฉันหยุดคิด มันไม่ใช่คำถามที่สามารถตอบได้ง่ายๆเพราะอนาคตคือสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้คือวันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง เราจะต้องเผชิญกับมันในแบบที่ดีที่สุดฉันตอบเบาๆพ่อหันมามองฉันพร้อมกับรอยยิ้มที่บางเบา ใช่ลูกพูดถูกเขาพูดเบาๆเราจะทำให้ดีที่สุด ท่ามกลางการเดินทางที่ยาวนานนี้ฉันเริ่มเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อกำลังพยายามจะบอก การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การลืมทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่คือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่เราสามารถเลือกที่จะสร้างอนาคตใหม่ได้ และบางครั้งการเลือกจะเดินต่อไปนั้นอาจจะเป็นการเลือกที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ พ่อหยุดเดินไปชั่วขณะและมองไปรอบๆเขาก็มองดินที่เราก้าวไป ลูกทุกการตัดสินใจในชีวิตคือการเลือกเส้นทางพ่อพูดอย่างสงบเส้นทางที่เราเลือกจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเป็นใครในวันข้างหน้า ฉันยืนอยู่ข้างๆพ่อและมองไปที่เส้นทางที่ทอดยาวไปในความมืด มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแต่ในใจฉันรู้ว่าเราทั้งสองคนไม่เคยเดินไปคนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรายังคงเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกัน บางทีการเริ่มต้นใหม่มันอาจจะยาก แต่ก็ไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นอีกครั้งฉันพูดออกไป พ่อหันมามองฉันและพยักหน้าเขาค่อยๆพูดขึ้น ใช่แม้ว่ามันจะยาก แต่บางครั้งมันคือทางเดียวที่จะทำให้เราเติบโต ในตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนว่าทุกคำพูดของพ่อกำลังซึมซาบเข้าสู่หัวใจของฉัน มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจแต่เป็นคำแนะนำที่มีความจริงอยู่ภายใน การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและการเลือกที่จะเดินต่อไปมันคือความเข้มแข็งที่เราต้องมี เราสามารถทำให้ทุกสิ่งที่เราผ่านมามีความหมายได้แม้ว่าอาจจะไม่มีทางที่จะย้อนกลับไป พ่อและฉันยังคงเดินไปข้างหน้าในคืนที่เงียบสงบ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดเราก็ยังสามารถหาความสว่างได้ แม้เส้นทางข้างหน้าจะยากและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการก้าวไปด้วยกัน และในวันหนึ่งที่เราเงยหน้าขึ้นมองเราจะพบว่าแม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่การเดินไปข้างหน้าในที่สุดจะทำให้เราค้นพบความแข็งแกร่งที่แท้จริงในตัวเรา ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะไม่ทิ้งกันไปไหนท้องฟ้าด้านบนค่อยๆเปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นสีเทาอ่อนๆบ่งบอกถึงการมาถึงของรุ่งอรุณ เราเดินไปข้างหน้าผ่านทางที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแม้จะไม่มีแสงจากพระอาทิตย์ส่องถึงแต่ในใจฉันกลับรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง เส้นทางที่เราเดินนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัดแต่ความเงียบนั้นกลับเป็นสิ่งที่ปลอบประโลมและทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันได้ชัดเจน พ่อเดินเคียงข้างฉันในเงามืดของค่ำคืนแม้จะดูเหนื่อยล้าแต่เขาก็ยังคงยืนหยัดและก้าวไปข้างหน้า ในทุกก้าวที่เราเดินไปฉันเริ่มเข้าใจความหมายของการต่อสู้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่แค่การต่อสู้กับโลกภายนอกแต่คือการต่อสู้กับตัวเราเอง การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น พ่อหันมามองฉันอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ในนั้นก็มีแสงแห่งความหวังที่ไม่เคยจางหายไป ลูกคิดว่าจะมีวันที่เราสามารถลืมความเจ็บปวดทั้งหมดได้ไหม พ่อถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา คำถามนั้นทำให้ฉันหยุดคิดไปในทันที มันเป็นคำถามที่ลึกซึ้งและจริงจังไม่มีคำตอบที่ง่ายหรือชัดเจน บางครั้งเราก็ไม่สามารถลืมได้ฉันตอบออกมาแต่เราสามารถเลือกที่จะไม่ให้มันครอบงำเรา พ่อฟังคำตอบของฉันแล้วเงียบไปสักพัก เขาหยุดเดินและมองไปยังไกลๆเหมือนกำลังทบทวนคำพูดของตัวเอง ลูกพูดถูกบางครั้งความเจ็บปวดมันไม่ได้หายไป แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันพ่อพูดในที่สุด คำพูดของพ่อสะท้อนถึงความจริงที่ลึกซึ้งในใจของเขา เราไม่สามารถทำให้ความเจ็บปวดหายไปได้แต่เราสามารถเลือกที่จะเดินต่อไปแม้จะมีมันอยู่ข้างๆชีวิตมันไม่สมบูรณ์แบบพ่อพูดต่อแต่เราเลือกที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ ในขณะนั้นฉันรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่อยู่ในตัวพ่อแม้จะไม่เห็นได้ชัดจากภายนอกแต่ในใจเขามีแสงแห่งการต่อสู้ที่ไม่เคยดับไป ฉันมองไปที่พ่อและรู้สึกได้ถึงความรักที่เขามีให้แม้ผ่านทุกความยากลำบากเราก็ยังยืนอยู่ข้างกัน เรายังคงเดินไปข้างหน้ามือของฉันสัมผัสเบาๆที่แขนของพ่อเหมือนเป็นการให้กำลังใจให้กัน เส้นทางอาจจะยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ทุกก้าวที่เราก้าวไปมันหมายถึงการก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่ เสียงลมหายใจของพ่อดังขึ้นเมื่อเขาพูดขึ้นว่าบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็ต้องใช้ความกล้าหาญ ฉันพยักหน้าอย่างเข้าใจ ใช่พ่อ แต่เราจะทำให้มันดีขึ้น และในขณะที่เราเดินไปข้างหน้าความมืดของค่ำคืนนี้ค่อยๆจางหายไปเมื่อแสงแรกของวันใหม่เริ่มส่องลงมา แสงสว่างจากพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใสขึ้นแม้จะไม่ใช่การเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบแต่การเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญ พ่อและฉันยังคงเดินเคียงข้างกันและในขณะนั้นฉันรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มต้นขึ้นในใจเรา การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดแต่ทุกก้าวที่เราก้าวไปเราเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและเลือกที่จะทำให้ทุกวันของเราเป็นวันที่ดีกว่า ไม่ว่าโลกจะยังคงท้าทายเราอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราจะยืนหยัดไปด้วยกันและไม่ยอมแพ้ เพราะในที่สุดแล้วเราจะทำให้ทุกการเดินทางมีความหมายเมื่อแสงแดดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่และคลื่นลมเย็นๆพัดมาในยามเช้าพ่อและฉันเดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกที่สงบลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เส้นทางที่ยาวไกลและไม่รู้จบกำลังพาเราไปในทิศทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนแต่ทุกก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้าไม่ว่ามันจะช้าแค่ไหนหรือเต็มไปด้วยความท้าทายมากแค่ไหนมันก็ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังสร้างเส้นทางใหม่ที่มีความหมาย พ่อหันมามองฉันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเขาหยุดเดินและมองไปที่ขอบฟ้าที่สว่างขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ลูก บางครั้งการเดินทางมันก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ พ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น แต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่เคยหยุดเดินไปข้างหน้า เขากล่าวต่อ ฉันยิ้มให้กับพ่อรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างเราทั้งสอง ถึงแม้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่การที่เรายืนอยู่ข้างกันในทุกๆก้าวนั้น คือสิ่งที่ทำให้การเดินทางนี้มีค่า ขอบคุณพ่อ ฉันพูดเบาๆ และในขณะที่คำพูดนี้หลุดออกจากปากของฉันความรู้สึกขอบคุณและรักพ่อก็ไหลออกมาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด พ่อมองมาที่ฉันและพยักหน้าอย่างเข้าใจเขาไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติม เพราะในช่วงเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจะพูดและรู้ก็ได้ถูกสื่อสารออกมาในความเงียบสงบ เมื่อเราเดินไปต่ออีกหลายก้าวเส้นทางที่เราเดินผ่านไม่ใช่แค่เพียงทางเดินที่รกร้างและลึกซึ้งในความทรงจำแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ในขณะที่แสงแดดส่องไปทั่วขอบฟ้าเราก็เข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดที่เราเคยเผชิญไม่ใช่สิ่งที่เราจะทิ้งไปแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและการเรียนรู้ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายและบางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลามากมายกว่าจะได้เห็นผลลัพธ์ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้และทำให้ทุกๆวันมีค่าไปตามทางของเราเอง พ่อและฉันเดินไปข้างหน้ามือของเขายังคงสัมผัสเบาๆที่ไหล่ของฉันเหมือนเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทุกๆก้าว ในที่สุดเรามาถึงที่ที่เรารู้ว่าเป็นจุดหมายหนึ่งในชีวิตของเรา ไม่ใช่แค่สถานที่ที่เราจะหยุดแต่เป็นจุดที่เราได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดและก้าวไปข้างหน้า แสงจากพระอาทิตย์เริ่มส่องผ่านต้นไม้ใหญ่และท้องฟ้าที่เคยมืดมิดในคืนก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นสีทองที่สวยงาม พ่อและฉันยืนอยู่ตรงนั้นในความเงียบสงบท่ามกลางแสงแดดที่อบอุ่นเรามองไปข้างหน้าไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พ่อเราจะทำมันได้ฉันพูดเบาๆพ่อหันมายิ้มให้ฉันรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก ใช่ลูกเราจะทำมันได้พ่อพูดและเราเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและในกันและกัน ในที่สุดเราก็พบคำตอบที่เราเคยตามหามานาน คำตอบนั้นคือการไม่ยอมแพ้และการยืนหยัดต่อไปไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน เพราะในทุกการเดินทางเราจะไม่เดินไปคนเดียว และการที่เรามีกันและกันมันคือสิ่งที่ทำให้การเดินทางนี้มีความหมายที่สุด